คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด บวก ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ต้มน้ำส้มกิน ปรารถนาดีจากช่องแหลกไปเรื่อย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะ กับช่องแหลกไปเรื่อย วันนี้มีเมนูใหม่ๆ เป็นเมนูบ้านๆนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ห่างเหินไปนานนะครับ หายไปเลย หายเข้าไปในกลีบเมฆเลย <laughs> กะว่าจะทิ้งแล้วไอ้ยะไม่ใช่ไม่ใช่
Sorry, sorry.
<laughs> ทำต่อเนี่ยครับทำต่อนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะอัปเดตลง YouTube เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้ติดตามเยอะนะครับ ก็วันนี้เมนูที่จะทำนะครับ เป็นเมนูผัดเผ็ดโครงไก่นะครับ เป็นเมนูบ้านๆกับแกล้มก็ได้นะ กับแกล้ม ได้เลยนะครับ ก็วัตถุดิบผมเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะครับ ก็หลังจากนี้ไปติดตามชมว่ามันจะดูดีไหมนะครับ แล้วก็ทำออกมาแล้วมันน่ากินไหมนะครับ ก็รสชาติจะเป็นยังไง กินได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย ไป let's go วัตถุดิบเราเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อย มา มาดูกัน วัตถุดิบนะฮะ โครงไก่ยังไม่ได้สับนะครับ มันต้องสับละเอียดนะ ต้องสับละเอียด แล้วก็จะมีรสดี น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา ส่วนไอ้ตัวนี้จะเป็นกระชายนะครับ กระชายหั่นนะครับ
เหี่ยวมาแล้ว
เหี่ยว <laughs> แล้วก็พริกชี้ฟ้าเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ชี้ดินอยู่ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะต้องตำอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ นี่ก็เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้พริกแกงนะครับ เป็นพริกแกงเผ็ด เราใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่พอคั่วๆนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยตัวนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าผมจะสับไก่นะครับ ต้องสับละเอียดทั้งโครงเลยนะครับ ก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับไป เดี๋ยวเราไปลุยดูการสับไก่กันนะครับ สักแป๊บนึง เดี๋ยวเราค่อยมาผัดกันนะครับ ไป
Two thousand years later.
นี่นะครับ ไก่ที่ผมสับนะ มันต้องสับให้ละเอียดอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย นะครับ ตอนแรกเป็นโครงนะฮะ สับให้มันละเอียดอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปรวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรวนนะ
ตอนแรกเป็นโครงตอนนี้มีหลังคาแล้ว
กวนตีนขมับแม่ง
ใช่ตอนนี้มีหลังคา เดี๋ยวเราจะไปรวนนะครับ คนทำนี่รวนหมดแล้ว เราก็ใส่ลงไปเลย อ่าไม่ต้องรอให้เดือด เราใส่น้ำมันหน่อยนึงเผื่อว่ามันจะติดกระทะนะครับ เราเราต้องรวนให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวให้มันสุกแบบนี้นะฮะให้มันสุกเป็นขาวๆเนื้อขาวๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยเราจะรวนไปเรื่อยๆ นะฮะ นี่เราจะรวนไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมรวนก่อนนะครับทำให้มันสุกมันจะได้ไม่คาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนเวลามันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ลงมือผัดกันเลยนะฮะทำกันเลย อ่ะเนี่ยครับ มันเริ่มสุกแล้ว ประมาณนี้นะครับ เรารวนแบบนี้นะ เริ่มสุกแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มแห้งไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพริกใส่นะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง นิดเดียวพอ โอเค แล้วก็ตามด้วยพริกที่เราตำนะครับ อันนี้ใส่พริกเสริมนะ เดี๋ยวหลักๆผมจะใส่พริกแกงนะครับ อันนี้พริกเสริมให้มันหอมนะครับ แล้วก็ คนๆหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็พริกแกง อันนี้สิบบาทนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่นิดเดียว โอเค แค่นี้ นะครับ แล้วก็ สับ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  อืม อืมประมาณนี้ คนๆให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ นิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่พริกแกงเยอะนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ นี้เราก็รวนไปเรื่อยๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ตามด้วยรสดี ใส่ลงไปเลย ชูรส ใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาลนิดนึง อ๋อ หวานเกินไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา แค่นี้ก่อน นิดนึงแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอย ผัดต้องมีนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้ แค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็คนเลย อืม หอม อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่พริกไทยลงไปเลยนะครับ พริกไทย พริกไทยอ่อน ผมตำแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ นี่พริกไทยอ่อน นะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นะครับ อืม ครัวบ้านนอก มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับ ก็จะ หอมพริกไทยนิดนึง นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราใส่กระชายกับพริกชี้ฟ้าที่ว่าเราเตรียมมานะครับใส่มันหอมเพื่อมันหอมไม่เฉยเนี่ยครับ ให้มันหอมใส่เยอะๆมันจะได้ ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะครับใส่เข้าไป เดี๋ยวตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็เด็ดใส่เด็ดใส่ไปอย่างเงี้ยครับใส่ไปใส่ไป ใส่ไปเยอะๆใส่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีหอมครับ หอม อ่ะพอแค่นี้ก่อนนะครับเยอะไปไม่ดี นี่ แค่นี้ท่านผู้ชม นะครับเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะครับตามที่ว่าผมใส่ลงไปเลยนะครับทำกินกันได้นะครับทำกิน กับแกล้มกันได้นะครับอันนี้ผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวผมจัดใส่จานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวด้วยกันไป let's go อ่ะ มาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันนี่เมนู ไอ้ยา เจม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 
เจ็บไหมเจ็บไหม
ดาบสมุไร มาเรามากินข้าวด้วยกันครับผม อ่ะตากล้องหิวแล้วตากล้องบอก
จัดเลยไม่รอ
ซวยอย่างเดียว มาลองดูดิ ทำแล้วไม่ต้องชิมท่านผู้ชมกินอย่างเดียวเลย ทดสอบก่อน test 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 อืม ดูสิไม่ธรรมดา กันกัน ใช้ได้ แต่ที่ใช้ได้ไม่ใช่อะไรครับ กำลังหิว เอารสชาติตอนแรกใช้ได้ไหม
อืม
แจ่ม กลมกลม กับแก้มมาท่านผู้ชมกับแก้มดีกับแก้มใช้ได้เลย อืม ไม่เลวนะอืม ไม่เลวเท่าไหร่อืม
ลองดูไหมมันจะเผ็ดไหม
ไม่เลวเลยแหละชั่ว อืม
อืมมันไม่เผ็ดนะแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกลางเนี่ยที่ที่จะเผ็ด เนี่ยเม็ดมันเนี่ย
อะไรนะ เม็ด
ใช่เม็ด
เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดเต็ด
เม็ดแต่ ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไง เสร็จสิ้นภารกิจ
นี่
ถือว่าใช้ได้เลยนะ
สุดยอดสุดยอด
โอเค
ตอนแรกนึกว่ามันจะ
ผ่าน
มันจะไม่ work ตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะไม่ work ปกติแล้วผมเคยผัดแบบใช้พริกแกงเยอะแต่รอบเนี้ยปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนเป็นแบบ ผัดแล้วก็ใช้เน้นอ่าพวกผักสมุนไพรนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไม่คาวแต่มันก็ไม่คาวจริงๆนะฮะเนาะมันไม่คาวจริงๆ
อืมมันไม่คาวมันไม่คาว
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเมนูนี้ ก็ทุกท่านเอาไป ทำกินได้เลยนะครับแล้วก็ทำกับแกล้มก็ได้นะฮะใครที่
อืม
กำลังก้องอยู่ก็นี่เลยเมนูนึกอะไรไม่ออกก็นี่เลยครับ
ส่วนใครจะเอาแบบรสชาติเข้มข้นกว่านี้ก็แล้วแต่ทุกคนแต่ละแต่ละคนกินไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเอาเผ็ดมากกว่านี้หรือจะรสชาติให้มันเข้มข้นกว่านี้ก็แล้วแต่ครับ
ใช่ก็บางคนก็อาจจะใส่พริกแกง
อ่า
นะครับหรือไม่ก็ผัดพริกผัดอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกเลยอ่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ ลาเพียงเท่านี้
<laughs> เสร็จแค่นี้
<laughs>
<laughs> ไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ครับ
<laughs> ไป